ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม หน่วยงานที่นำด้วยผู้บริหารบุคลากรที่มีคุณภาพ และประสบการณ์ในการสร้างองค์กรสู่ความเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและบุคลากรทุกคนที่ยึดมั่นในหลักของความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู นอกจากนี้บุคลากรทุกคนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ยังยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา และสืบสานวิถีวัฒนธรรม ขอเชิญทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานขับเคลื่อนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม เป็นองค์กรคุณธรรมและองค์กรสุจริตประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารบุคลากรทุกคน เราได้ประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่า เราจะเดินหน้าสู่องค์กรคุณธรรม องค์กรสุจริต ยึดหลักความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา และสืบสานวิถีวัฒนธรรม กิจกรรมขับเคลื่อนหลักของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม 9 กิจกรรม ที่เราได้ร่วมมือกันทำเพื่อเปลี่ยนแปลงองค์กรของเราให้ดีขึ้น 1. คุณธรรมด้านพอเพียง กิจกรรมตู้ปันสุข 2. คุณธรรมด้านวินัย กิจกรรมสร้างการรับรู้ 3. คุณธรรมด้านสุจริต กิจกรรมขับเคลื่อนนโยบาย No Gift Policy 4. คุณธรรมด้านจิตอาสา กิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ 5. คุณธรรมด้านกตัญญู กิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 6. คุณธรรมด้านยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ 7. คุณธรรมด้านสืบสานวิถีวัฒนธรรม กิจกรรมการแต่งกายในชุดผ้าไทย 8. สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ได้ยกย่องเชิดชูบุคคลและหน่วยงานที่ทำความดี ตามโครงการคัดเลือกบุคคลต้นแบบข้าราชการดีเด่น พนักงานหรือลูกจ้างดีเด่น ประจำปีงบประมาณพศ 2568 เพื่อคัดเลือกบุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตนจำนวน 7 ด้าน และยกย่องเชิดชูสถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ป้องกันการทุจริต และมีคุณธรรมหรือทำความดี จนเป็นแบบอย่างได้จำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลกิ่งกานาแก โรงเรียนบัณฑิตศึกษา และโรงเรียนเซนยอแซฟศรีสงคราม ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยกย่องเชิดชูเกียรติในทุกช่องทางการสื่อสารที่มีทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพราะเราเชื่อมั่นว่าการเห็นต้นแบบการทำความดี การยกย่อง จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากทำความดี
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ได้สร้างบุคลากรที่มีคุณธรรมในหัวใจ จนได้รับรางวัล โดยนางสาวอนิสากัมมณี พนักงานของสำนักงาน ได้เก็บสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนัก1 บาท ของประชาชนที่ทำหล่นหายบริเวณหน่วยงาน และส่งคืนเจ้าของในเวลาต่อมา จังหวัดนครพนม ได้มอบโล่แสดงให้เห็นว่า บุคลากรในหน่วยงานมีจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริตได้อย่างแท้จริง
เหนือสิ่งอื่นใด คือพฤติกรรมของบุคลากรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดว่า ทุกคนมีความตระหนักในคุณธรรมมากขึ้น มีวินัย มีความรับผิดชอบในการทำงานเพื่อส่วนรวม และไม่ลืมความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ องค์กรของเราได้เห็นคุณค่าของการทำความดี การแบ่งปัน ผ่านกิจกรรมเหล่านี้ ความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทุกคน เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ในการนำองค์กรให้ก้าวไปสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ 3 ปีซ้อนอย่างแท้จริงและยั่งยืน